นิทานเรื่องโกโก้ ลิงน้อยจอมซนจิตใจดี ในป่าลึกที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ เถาวัลย์และผลไม้นานาชนิดเป็นที่อยู่ของลิงน้อยตัวหนึ่งชื่อโกโก้ โกโก้มีขนสีน้ำตาล ดวงตากลมโต สีดำ และหางยาวที่ชอบใช้ห้อยโหนตามกิ่งไม้ โกโก้เป็นลิงน้อยที่ซุกซนและชอบเล่นสนุก แต่ก็มีจิตใจดีงาม ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสัตว์หรือแม้แต่คน วันหนึ่ง ขณะที่โกโก้กำลังโหนเถาวัลย์เล่นกับเพื่อนๆก็ได้ยินเสียงร้องไห้ดังมาจากใต้ต้นไม้ โกโก้รีบโหนเถาวัลย์ลงไปดู พบลูกนกตัวน้อยตกลงมาจากรัง ร้องไห้เสียงดังจ้า โกโก้สงสารลูกนก จึงปีนขึ้นไปบนต้นไม้มองหารังของลูกนกจนพบ จึงค่อยๆคาบลูกนกขึ้นไปส่งคืนรัง แม่นกเห็นดังนั้นก็ดีใจมาก ร้องเพลง ขอบคุณโกโก้ โกโก้รู้สึกภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือลูกนก โกโก้โหนเถาวัลย์เล่นกับเพื่อนๆต่อไป จนมาถึงริมลำธาร เห็นช้างน้อยตัวหนึ่งกำลังดื่มน้ำอยู่ แต่งวงของช้างน้อยสั้นเกินไปเอื้อมไปไม่ถึงน้ำ โกโก้เห็นดังนั้นจึงรีบไปหากะลามะพร้าวมาให้ช้างน้อยใช้ตักน้ำดื่ม ช้างน้อยดีใจมาก กล่าวขอบคุณโกโก้ ขอบคุณมากนะโกโก้ ถ้าไม่ได้เธอเราคงกระหายน้ำตายแน่ๆ โกโก้โหนเถาวัลย์เข้าไปในป่าลึก ได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือดังมาจากในป่า โกโก้รีบโหนเถาวัลย์ไปดู พบชายคนหนึ่งขาติดกับดักสัตว์เลือดไหลไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ โกโก้เห็นดังนั้นจึงรีบไปตามเพื่อนลิงมาช่วยกันแกะกับดักจนหลุด ชายคนนั้นรู้สึกขอบคุณโกโก้และเพื่อนลิงที่ช่วยชีวิต ตนจึงพาโกโก้และเพื่อนลิงกลับไปที่บ้าน ชายคนนั้นเป็นนักสำรวจแต่เมื่อได้พบกับโกโก้และเพื่อนลิง ก็รู้สึกประทับใจในความมีน้ำใจและความดีงามของลิง จึงเลิกอาชีพนักสำรวจ หันมาดูแลป่าและสัตว์ป่าแทนดูแลโกโก้และเพื่อนลิงเป็นอย่างดี โกโก้และเพื่อนลิงอยู่กับชายคนนั้นอย่างมีความสุข ช่วยชายคนนั้นปลูกต้นไม้และคอยดูแลป่าไม่ให้ใครมาทำลาย ชายคนนั้นก็รักโกโก้และเพื่อนลิงเหมือนลูก วันหนึ่งเกิดพายุฝนตกหนัก ลมพัดแรงต้นไม้หักโค่น บ้านของชายคนนั้นพังเสียหายโกโก้และเพื่อนลิงเห็นบ้านพังก็ตกใจ แต่ก็คิดถึงชายคนนั้น จึงรีบโหนเถาวัลย์เข้าไปในป่าเพื่อหาใบไม้มาทำหลังคาบ้านให้ชายคนนั้น โกโก้และเพื่อนลิงช่วยกันหาใบไม้มาทำหลังคาบ้านจนเสร็จ ชายคนนั้นดีใจมากที่โกโก้และเพื่อนลิงช่วยเหลือตน และรู้สึกอบอุ่นใจที่มีโกโก้และเพื่อนลิงอยู่เป็นเพื่อน โกโก้และเพื่อนลิงใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ในป่าคอยช่วยเหลือเพื่อนสัตว์และชายคนนั้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเป็นสิ่งที่น่ายกย่อง ความมีน้ำใจจะทำให้เป็นที่รักของผู้อื่น ความเสียสละจะนำมาซึ่งความสุข ความสามัคคีจะทำให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ สัตว์ก็มีหัวใจควรดูแลและเอาใจใส่ การอนุรักษ์ป่าเป็นสิ่งสำคัญ